สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้ เราดีใจทุกครั้งได้มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เอเมนไหม ดีกว่าที่อยู่ในบรรยากาศอื่นเยอะเลยนะฮะคือการได้มาอธิษฐานการอธิษฐานรุ่งอรุณเนี่ยเป็น กิจกรรมที่คริสตจักรเรามีต่อเนื่องมาเสมอนะครับทุกสัปดาห์ไม่เคยขาด และเราก็ใช้บรรยากาศช่วงท้ายๆแบบเนี้ยในการหนุนใจกันด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับมีพระคัมภีร์อยู่สองข้อที่จะให้พี่น้องดูและผมก็จะได้ มีโอกาสได้อธิบายถึงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องอธิษฐานด้วยวันนี้นะฮะอ่า ผมอยากจะให้ ให้ผู้ชายเนี่ยอ่านข้อแรกคือเสคาริยาบทที่เจ็ดข้อสิบสาม และผู้หญิงอ่านเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสองอ่าผู้ชายพร้อมไหมผู้ชาย พร้อมกันด้วยเสียงดังๆเลยนะเสคาริยาบทที่เจ็ดข้อสิบสามบอกว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าเมื่อเราร้องเรียกเขาไม่ฟังอย่างไรเมื่อเขาร้องทูลเราก็ไม่ฟังอย่างนั้นผู้หญิงเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสองบอกว่า แล้วเจ้าจะร้องทูลเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้าโอ้โหพระคัมภีร์สองข้อนี้นะเป็นความตรงกันข้าม เสคาริยาเป็นพระคัมภีร์ที่พระเจ้าบอกว่า เขาไม่ฟังเรา เวลาเราพูดเขาก็ไม่ค่อยฟัง เราส่งผู้นำไปบอกเขาก็ไม่ค่อยฟังเราส่งพี่น้องไปเตือนเขาก็ไม่ค่อยฟัง เขาดื้อละพระเจ้าบอกว่าเราก็จะไม่ฟังเขาเหมือนกันโอ้โหนี่พระเจ้าพูดแบบนี้เลยนะนะแล้วในเยเรมีย์นั้นเป็นอีก มุมหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งตรงกันข้ามเลย บอกว่าเมื่อเขาจะมาร้องทูลเราอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเขาฟังเจ้า อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่ฟังอีกฝั่งหนึ่งบอกฟังแสดงว่าพระเจ้ามีทั้งฟังเราและไม่ฟังเราด้วย อ่า พี่น้องอย่าลืมนะนี่พระเจ้าพูดกับคนอิสราเอลสมัยนั้นเลยนะคนอิสราเอลนี่คือประชากรของพระเจ้าที่พระเจ้ามีพันธสัญญาอะไรกับเขามากมายเลยนะอ่า ในพระคัมภีร์เนี่ยก็สำแดงให้เห็นว่า บางครั้งเนี่ยพระเจ้าไม่สบายใจกับคนอิสราเอล เพราะเขาดื้อนะพระเจ้าบอกเขาไม่ฟัง พระเจ้าทำอะไรเขาก็ไม่สนใจถึงจุดจุดหนึ่งพระเจ้าก็เลยบอกว่างั้นเราก็ไม่ฟังเขาแล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คนอิสราเอลเขาเป็นเด็กดีเขากลับมาหาพระเจ้าหันมาหาพระเจ้าเข้ามาพึ่งพาพึ่งพิงพระเจ้าถ่อมใจลงพระเจ้าก็บอกว่างั้นเราจะฟังเขาและเราก็จะตอบเขา ดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้วันนี้ด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยได้ให้หัวข้อที่จะแบ่งปันพี่น้องว่า เสียงคำอธิษฐานจากคนประเภทไหนที่พระเจ้าชอบฟังและพระเจ้าก็ตอบ นะ คนประเภทไหนนะเรามาดูเราฟังไปด้วยแล้วก็เราก็สำรวจตัวเราไปด้วย ประเภทที่หนึ่งคนชอบธรรมที่ยำเกรงพระเจ้า อ่า อยู่ในยอห์นบทที่เก้าข้อสามสิบเอ็ด เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทรงฟังคนบาป แต่คนแต่ทรงฟังคนที่ยำเกรงพระองค์และทำตามพระทัยของพระองค์ นี่คือคนประเภทที่พระเจ้า ชอบฟัง คือคนที่ยำเกรงพระเจ้า และทำตามพระทัยของพระเจ้า คนบาปพระเจ้าไม่ฟังคนบาปหมายถึงใคร
คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า
คนไม่เชื่อพระเจ้า เออ แล้วมันมีอีกประเภทหนึ่งด้วยนะคือคนเชื่อพระเจ้า ที่ ชีวิตอยู่ในบาป คนเชื่อพระเจ้าและแต่ชีวิตอยู่ในบาปโดยศัพท์ภาษาเขาก็ไม่เรียกว่าคนบาปหรอกก็เรียกว่าคนชอบธรรมนั่นแหละแต่ชีวิตเขาอยู่ในบาป แต่ด้วยมีบาปมาเกี่ยวข้องไง พอมีบาปมาเกี่ยวข้อง ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้บาปนั้นมันบดบัง สิ่งต่างๆในพระเจ้า จริงๆพระเจ้าอยากฟังพระเจ้าอยากช่วยพระเจ้าอยากอวยพรพระเจ้าอยากดูแลแต่ด้วยความบาปมันมาเกี่ยวข้องซะแล้ว มันก็เลยทำให้มีปัญหากับพระเจ้าเพราะพระเจ้ากับบาปไม่ถูกกันอยู่แล้วฮะอ่าพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาความบาปดังนั้นบาปจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นกำแพงกั้นระหว่างเรากับพระเจ้านี่นะยิ่งคนบาปนั้นพระเจ้ายิ่งไม่ฟังเลยนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าพระเจ้าทรงฟังคนที่ยำเกรงและทำตามพระทัย ของพระองค์ นะแสดงว่าคนชอบธรรมที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่ไม่สนใจเรื่องน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็เป็นปัญหา และทำให้พระเจ้าก็ไม่อยากฟังนะเมื่อเขาร้องทูลนะฮะดังนั้น เราต้องไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในบาปเอเมนไหม เพื่อบาปมันจะไม่ได้เป็นอุปสรรคขวางกั้นเรานะครับ คนประเภทที่สองที่พระเจ้าชอบฟังนะ คือคนที่นบนอบถ่อมใจ คนนบนอบถ่อมใจเนี่ยเป็นยังไงนะคนนั่งหลังสุดเอานุ่มแล้วกันนุ่มช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อย
คน
คนนบนอบถ่อมใจเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง
ก็คือคนที่ ยอมอะค่ะยอมที่จะฟัง
อ่า
หัวใจที่แบบนอบนอบลงอะไรอย่างเงี้ย ยอมหัวใจที่แบบว่ายอมรับฟังอะค่ะอาจารย์
เออคนความถ่อมใจเนี่ยมันตรงข้ามกับเรื่องอะไรพี่น้อง
ความเย่อหยิ่ง
ความเย่อหยิ่ง ถ่อมใจจะตรงข้ามกับความเย่อหยิ่งดังนั้นดูได้ว่าคนไหนถ่อมไม่ถ่อมดูว่าคนนั้นเนี่ยเขามีอาการของความเย่อหยิ่งไหมเช่นคนบอกเขาก็ไม่ค่อยรับฟังคนเตือนเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่ฟังยิงคือคนประเภทแบบไม่ฟังใครคิดว่าตัวเองรู้แล้วเนี่ยคืออาการของความไม่ถ่อม นะฮะ คนถ่อมเนี่ยก็จะยินดีแม้เด็กมาเตือนเราเรายังต้องฟังเลยนะฮะเพราะถือว่าสิ่งที่เขาเตือนมันยังไงมันก็เป็นประโยชน์กับเราดังนั้นการถ่อมใจเนี่ยจะเป็นเหตุที่ทำให้พระเจ้าโปรดปรานเรามากพระเจ้าชอบนะคนถ่อมใจเนี่ยพระเจ้าไม่ชอบมากๆคือคนเย่อหยิ่งนะ ดังนั้นเราจึงต้องฝึก ความเป็นคนถ่อมใจให้มากขึ้นนะครับ ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ดและข้อที่สิบใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่าเพราะฉะนั้น พวกท่านจง นอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมารและมันจะหนีท่านไปพวกท่านจงถ่อมลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้น เนี่ยพระคัมภีร์พูดนี่นะพระคัมภีร์พูดค่อนข้างมี มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องสนใจเลยนะเช่นตอนนี้พระคัมภีร์บอกว่าคนที่ถ่อมลงเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าพระเจ้าจะสนใจเขาเท่านั้นนะแต่พระเจ้ายังชูเขาขึ้นด้วย ยกชูเขาขึ้นการชูขึ้นหมายถึงว่าการการยกเขาให้สูงขึ้นเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าสูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ต่ำลงเห็นนะฮะอ่าดังนั้นพระเจ้าก็พระเจ้าชอบในคนประเภทนี้พระเจ้าชอบพระเจ้าจึงอวยพรเขายกชูเขาเขาจึงโดดเด่นเขาจึงสูงขึ้นนี่นะครับเราต้องฝึกความถ่อมใจเยอะๆนะครับพี่น้องเอเมนนะอืม
เอเมน
มาคนประเภทที่สามนะครับคนประเภทที่สาม คนที่มีความเชื่อและมีความไว้วางใจพระเจ้าคนประเภทเนี้ย พระเจ้าชอบเหลือเกิน และพระเจ้าฟังเสมอเวลาเขาอธิษฐานเวลาเขาร้องทูลเวลาเขาคุยกับพระเจ้าเวลาเขาพูดกับพระเจ้าโอ้เสียงเขานี่ไพเราะเพราะพริ้งอยู่ในโสตประสาทของพระเจ้าอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าพระเจ้ารู้สึกว่าคนที่มีความเชื่อไว้วางใจพระเจ้าเนี่ยแสดงถึงท่าทีจิตใจภายในเขาที่เขามีความมั่นใจ ในพระเจ้าที่เขาเชื่อเห็นไหมครับ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อหกถึงข้อแปด บอกว่าแต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา คนคนนั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาเป็นคนสองจิตสองใจใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตน พระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงคนที่ขาดความเชื่อมีความสงสัยพระคัมภีร์เปรียบเทียบบอกว่าเป็นคนสองใจ ใช้ภาพเปรียบเทียบเป็นคนสองใจ คนสองใจเป็นคนไม่น่ารักเป็นคนไม่น่าคบพี่น้องไปถามใครก็ได้ถามผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงชอบผู้ชายสองใจไหมอาจารย์ไทยเดือนชอบไหมครับ
ไม่
<laughs> อาจารย์สายเดือนบอกไม่ชอบอาจารย์สายเดือนชอบคนใจเดียวดังนั้นอาจารย์สายเดือนก็เลยได้คนใจเดียวนะฮะอ่า แล้วคน คนหลายใจนี่ไม่มีใครชอบนะลองไปสัมภาษณ์ใครก็ได้ ผู้หญิงก็ไม่ชอบผู้ชายก็ไม่ชอบนะฮะอาร์ตชอบไหมสมมุติเรามีแฟนแล้วปรากฏว่าแฟนเราโอ้ยหลายใจมากเลยนะฮะเผลอๆอาจจะมากกว่าสองใจด้วย เออ
สองใจกับใจกว้างอันเดียวกันไหมคะ
โอ้สองใจกับใจกว้างเนี่ยเอาคนละอย่างนะคนละอย่างนะเออใจกว้างเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ใจกว้าง
คือเป็นคนมีน้ำใจก็คือคนที่มีความเชื่อไว้วางใจพระเจ้าทำไมพระเจ้าชอบคนประเภทนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนมั่นใจ ในพระเจ้า เหมือน เหมือนเราอยู่กับพ่อแม่เรา เรามั่นใจว่าพ่อแม่ยังไงก็ดูแลเรา พ่อแม่มีข้าวให้เรากิน พ่อแม่มีสิ่งดีมาให้เราเรามั่นใจว่าพ่อแม่ไม่ทำร้ายเราเนี่ยคือความไว้ใจมันแสดงอาการแบบนี้ดังนั้นลูกจึงไม่มีใคร สงสัยพ่อแม่ไม่มีใครวิตกกังวลกับการได้อยู่กับพ่อแม่ เห็นไหมฮะเด็กที่นอนอยู่ในอ้อมอกของแม่เนี่ยจะนอนแบบมีความสุขอบอุ่นสบายใจมากเพราะเขาไว้ใจแม่เขาไงเห็นไหมครับนี่อาการคนไว้ใจคือต้องเป็นแบบเนี้ยเหมือนกันพระเจ้ารู้สึกโอ้โห รู้สึกแย่มากเลยเวลาเห็นลูกของพระองค์คนไหนก็ตามที่แบบ คืออยู่กับพระเจ้าแต่ยังวิตกยังกังวลยังขาดความไว้ใจนะยังรู้สึกวิตกกลัว ยังรู้สึก มีอาการของความกังวลใจเห็นไหมพระเจ้าจึงไม่พอใจคนแบบเนี้ยเห็นไหมครับดังนั้นเราจะต้องเป็นคนที่มีความเชื่อและมีความไว้วางใจพระเจ้าเสมอเอเมนไหมครับ
เอเมน
อ่านะจำพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อหกถึงข้อแปดไว้แล้วกันนะ มาประการที่สี่นะครับบุคคลที่สี่ที่จะพูดถึงคนประเภทที่พระเจ้าชอบฟังคำอธิษฐานของเขานะคือคนที่ปรารถนา คนที่ต้องการคนที่ปรารถนาคนที่ขออย่างเจาะจง เวลาอธิษฐานแม้อธิษฐานกับพระเจ้าก็จริงอธิษฐานในนามของพระเยซูก็จริงแต่ไม่ได้มีใจปรารถนาอย่างแท้จริง คนอธิษฐานแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอธิษฐานแบบเป็นพิธี อธิษฐานเพราะว่ามันต้องอธิษฐานอธิษฐานเพราะว่าเกรงใจคนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นหาว่าเราไม่อธิษฐานวิญญาณไม่ดีนะเราก็เลยต้องอธิษฐานแต่ใจข้างในไม่มี ไม่ได้อธิษฐานที่มาจากใจปรารถนาข้างใน คนอธิษฐานแท้เนี่ยต้องอธิษฐานที่มาจากใจข้างในที่ปรารถนา และพระเจ้าชอบคนแบบเนี้ย เพราะว่ามันมาจากแรงปรารถนาของเขา นะ สมมติพี่น้องขอตังค์พ่อ นะฮะ พ่อขอตังค์หน่อยเด้ คือไม่ได้มาจากใจที่ต้องการ พ่อก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากให้ เพราะว่าแสดงไม่ค่อยได้มีใจปรารถนาไม่ได้มีความจำเป็นจริง แต่สมมุติเขามีเหตุบางอย่างนะจำเป็นพ่อ วันนี้ ผมจะต้องไปซื้อสิ่งนี้มันจำเป็นเหลือเกิน ถ้าไม่ได้สิ่งนี้มันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ขอตังค์สักยี่สิบบาทหน่อยได้ไหมพ่อ พี่น้องคิดว่าพ่อให้ไหม
ใช่
ให้
ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเลยเพราะรู้สึกว่าเออมันจำเป็นนะพ่อยินดีให้เนี่ยนะ พี่น้องดูตัวอย่างเรื่องนี้ได้จากมัทธิวบทที่ยี่สิบข้อสามสิบสี่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นยุคสมัยพระเยซู นะฮะ เกี่ยวกับคนตาบอดที่มาหาพระเยซู แล้วเขาก็มาร้องทูล ต่อพระเยซูเนี่ยนะบอกว่าพระเยซูทรงหยุดยืนอยู่ ทรงเรียกเขามาและตรัสว่าท่านทั้งสองต้องการให้เราทำอะไรเพื่อท่าน เขาทั้งสอง ทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้ในตาของข้าพระองค์ทั้งสองหายบอด พระเยซูทรงแตะต้องตาของเขาทั้งสองด้วยพระทัยสงสารในทันใดนั้นเขาทั้งสองก็มองเห็นและติดตามพระองค์ไป พี่น้องอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้พี่น้องเห็นอะไรอ่ะผมถามพี่น้องก่อนเห็นอะไรในพระคัมภีร์ตอนนี้
ความเชื่อแล้วก็วิงวอน
อืม คนตาบอดสองคนมาหาพระเยซูใช่ไหม สองคน แล้วเขาก็มาร้องทูลจริงๆถ้าอ่านบริบทพระคัมภีร์เนี่ยเขาร้องทูลพระเยซูมานานแล้วล่ะเขาร้องมาแต่ไกลแล้ว บอกพระเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอช่วยข้าพเจ้าด้วย พระเยซูได้ยินเสียงเขาก็เลยเดินมาหาเขา และถามเขา ประโยคที่พระเยซูถามคืออะไร
เจ้าต้องการ
ก็ต้องการให้เราทำอะไรเพื่อท่าน
ให้เราทำอะไร
พี่น้องคิดคิดสองอย่างนะประโยคนี้นะ หนึ่ง ความเป็นพระเยซูพระเยซูคือพระเจ้า พระเจ้าเป็นองค์สัพพัญญูรู้ทุกสิ่ง พระองค์ไม่รู้หรือว่าเขาต้องการอะไรเอาความเป็นพระเจ้าพระองค์ก็ต้องรู้ถูกไหมสองเอาความเป็นมนุษย์ในเวลานั้นพระเยซูเห็นไหมว่าเขามีปัญหาอะไร
ตาบอด
ตาบอด
เขาตาบอด เขาก็อยากมองเห็นเขาอยากรับการรักษา นะ ทำไมพระเยซูต้องถามล่ะ
ไม่คำตอบ
ตอบแบบเจาะจงอธิษฐานถูก
ถูกต้อง ให้เขาพูดออกมาอย่างเจาะจง การอธิษฐานคือการพูดออกมาอย่างเจาะจง ไม่ใช่พูดกว้างๆไม่ใช่พูดแบบลอยๆคือพูดแบบนั้นมันไม่ได้มีความเจาะจง มันเป็นสิ่งสะท้อนว่าเราไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นอย่างแท้จริง เห็นไหมฮะ การอธิษฐานคือพระเจ้าให้อาญาสิทธิ์เรื่องคำพูด ถ้าพี่น้องจำมัทธิวบทที่สิบหก ที่พระเยซูบอกว่าเจ้า สั่งห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งในสวรรค์จะถูกห้ามด้วย ถ้าเจ้าสั่งอนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกอนุญาตในสวรรค์ด้วย แสดงว่าพระเจ้าให้อาญาสิทธิ์ ผ่านทางคำพูดใช่ไหม ดังนั้นพระเจ้าจึงรับรองกับสิ่งที่เราพูด เวลาเราพูดออกมา คำพูดของเราจึงถูกรับรองโดยสวรรค์ ดังนั้นเราจึงต้องพูดออกมากับสิ่งนั้น เวลาอธิษฐานจึงต้องพูดเจาะจงกับสิ่งนั้นๆด้วยแรงปรารถนาที่ต้องการ คนตาบอดสองคนนี้เขามีอาการของความปรารถนามากพี่น้องไปอ่านบริบทพี่น้องจะเห็นอาการของเขา โอ้เขาร้องทูลพระเยซูแบบเสียงดังมากร้องวิงวอนอยู่อย่างนั้นน่ะ พระเยซูยังไม่สนใจเขาตอนแรกพระเยซูเขาก็ยังวิงวอนพระเยซูร้องอยู่งั้นจนพระเยซูต้องเดินมาหาเขาเห็นไหมครับ อ่านี่คือแรงปรารถนาที่ทำให้พระเจ้าสนใจ เวลาอธิษฐานบางทีพระเจ้ายังไม่สนใจเราอธิษฐานไปแล้ว สามสี่ รอบห้ารอบสิบรอบ เพราะมันไม่ได้มีแรงปรารถนาอย่างแท้จริง ลองอธิษฐานแบบด้วยแรงปรารถนา อย่างแรงกล้า บางทีต้องอดอาหารอธิษฐาน บางทีต้องวิงวอนพระเจ้าเป็นวันเป็นคืน นะ แล้วเราจะเห็นเลยว่าคำอธิษฐานนั้น จะมีคำตอบจากพระเจ้ามาถึงเราแน่เอเมนไหม
Amen.
อ่านั้นอ่ะพี่น้องสรุปหน่อยแล้ว จริงๆถ้าถ้าสำรวจในพระคัมภีร์จริงๆจะมีมากกว่านี้แต่ด้วยเวลาเราเอาแค่คนสี่ประเภทเนี้ยมาให้พี่น้องเป็นตัวอย่างว่าคำอธิษฐานจากคนสี่ประเภทแบบนี้ล่ะที่พระเจ้าจะฟังและพระเจ้าจะตอบอ่าประเภทที่หนึ่งคือใคร
ชอบธรรมยำเกรงพระเจ้า
คนชอบธรรมที่ยำเกรงพระเจ้าคนประเภทที่สอง
นบนอบถ่อมใจ
คนนอบนอบถ่อมใจคนประเภทที่สาม
คนที่มีความเชื่อวางใจ
คนที่มีความเชื่อไว้วางใจพระเจ้าคนประเภทที่สี่
คนที่ปรารถนาขอเจาะจง
คนที่มีความปรารถนาอย่างเจาะจงขอให้พี่น้องเป็นคนทั้งสี่ประเภทนี้เอเมนไหมครับ
เอเมน
ให้พระเจ้าได้อวยพรเราในการในทุกถ้อยคำที่เราอธิษฐานร้องทูลไปอย่างพระองค์เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่เช้าวันนี้เราได้มาอธิษฐานด้วยกันและเราทั้งหลายรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่มีความรักมีความเมตตาต่อเราทั้งหลายและพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ปรารถนาจะอวยพรจะดูแลชีวิตของเราเราจึงขอขอบพระคุณพระองค์และทุกครั้งที่เราอธิษฐานนั้นเรารู้ว่าพระเจ้าสดับฟังเราเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่มีความปรารถนามีความต้องการมีความยำเกรงพระเจ้าเป็นคนนบนอบถ่อมใจจิตใจเราไม่ได้เย่อหยิ่งพระบิดาเจ้าชีวิตเราไม่ได้อยู่ในบาปเราเป็นคนที่มีความเชื่อมีความไว้วางใจพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราสิ่งใดที่เรายังบกพร่องขอพระเจ้าทรงเสริมเติมแต่งเราให้เราเป็นคนที่ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระองค์เพื่อจะเป็นที่โปรดปรานต่อพระเจ้าเสมอขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ